ถ้าพูดถึงรถกระบะที่เรียกเสียงฮือฮาในตลาดบ้านเราในช่วงที่ผ่านมานะครับ คงหนีไม่พ้น Ford Ranger Raptor Generation ใหม่นะครับ หรือ Next Gen Ford Ranger Raptor นะครับ วันนี้ผมมาร่วมกิจกรรม Ranger Raptor Unbeatable Experience ครับ ภารกิจใหม่ในครั้งนี้ถึงขั้นเนรมิตเหมืองให้เป็นสถานที่ปลดปล่อยพลังของไดโนเสาร์พันแกร่ง ที่มาพร้อมคอนเซปต์ดุดันไม่เกรงใจใคร กับ Ford Ranger Raptor ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร และดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo ครับ Raptor ทั้งสองรุ่นที่เป็นพาหนะในการลุยครั้งนี้จะดูรุ่นยากหน่อยนะครับ เพราะถ้ามองจากภายนอกแล้วเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันเพียงอย่างเดียวคือ รุ่นเบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก ด้านท้ายจะติดตั้งปลายท่อไอเสียแบบคู่ ในด้านสมรรถนะนอกจากเรื่องของขุมพลัง ระบบรองรับจะถูกปรับเซตให้มีความต่าง แต่ก็ยังคงใช้โช้คอัพจาก Fox ในรุ่นเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เป็นแบบ Live Valve Internal Bypass ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ส่วนรุ่นดีเซล สองจุดศูนย์ เป็นแบบ Internal Bypass สองจุดห้า นิ้ว ภายในสไตล์สปอร์ต เบาะนั่งกึ่ง bucket seat หุ้มหนังแท้เย็บด้ายคู่ปักฉลุ Raptor จอกลางแบบสัมผัส Multi-Touch ขนาด สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นล่าสุด ชุดมาตรวัดเป็นแบบจอดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว แสดงการทำงานของฟีเจอร์ต่างๆ รวมไปถึงระบบขับเคลื่อน Terrain Management System ซึ่งมีโหมดลุยอย่างบาฮาเป็นทีเด็ด และยังมีหลากหลายรูปแบบของการลุย ซึ่งผมจะได้ทดลองในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ เริ่มกิจกรรมลุยกับการไต่เนินชัน ยี่สิบเอ็ด องศา ด้วยเกียร์ four low ความลาดชันของสถานที่ไม่ได้ถือเป็นปัญหาในการลุยเลยสักนิดครับ แต่ปัญหาก็คือการมองเห็น เพราะจะเห็นได้เพียงท้องฟ้าเท่านั้น หรือไม่ก็ยอดไม้ อีกหนึ่งตัวช่วยนั่นก็คือกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้มองเห็นสถานะตัวรถรอบทิศทาง ต่อด้วยการทดลอง Trail Control หรือระบบควบคุมความเร็วสำหรับการขับขี่ Offroad ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่คู่แข่งในตลาดก็ยังไม่มี ระบบนี้จะช่วยควบคุมความเร็วบนเส้นทาง Offroad ผมก็แค่ควบคุมพวงมาลัยเท่านั้นที่เหลือ ปล่อยให้ระบบรับหน้าที่ไปครับ อีกหนึ่งสถานการณ์ที่ฟีเจอร์นี้เข้ามามีบทบาทนั่นก็คือการขับผ่านสะพานที่แคบมาก ถ้าในสถานการณ์จริงก็คงต้องดูคนบอกลาอยู่ด้านล่าง แต่ Raptor นั้นเหมือนมีตาอยู่รอบตัว ทั้งยังมีภาพของตำแหน่งการวางล้อ เท่านี้ก็ไปได้สบายๆครับ สภาพทางเริ่มโหดขึ้น จากลูกรังทางฝุ่นกลายเป็นทางหิน ทั้งก้อนเล็กและก้อนใหญ่ปะปนกันไปทั่ว ผมได้ลองปรับมาที่โหมดหิน และ diff lock ไฟฟ้า ตัวช่วยฟันฝ่าอุปสรรคบนสภาพเส้นทางแบบนี้ได้อย่างไม่ต้องเหนื่อย ที่เหลือก็แค่จับพวงมาลัย แตะคันเร่งเบาๆ ระบบก็ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อต่างๆให้เหมาะสม และแล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่บ่งบอกถึงความดุดันไม่เกรงใจใคร แน่นอนว่าคือการขับขี่ในโหมดบาฮา ปรับระบบขับเคลื่อนให้เป็นแบบ four High เปลี่ยนโหมดมาที่บาฮา ผมกดคันเร่งเต็มแรงหลังติดเบาะทันที เส้นทางบังคับให้รถกระโดดข้ามเนิน สาม ลูก หนึ่ง สอง สาม และต่อเนื่องด้วยการขับแบบสลาลม โช้คอัพฟ็อกนี่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างสุดยอดไปเลยครับ นอกจากการยึดเกาะและซับแรงสั่นสะเทือนที่ได้ทดลองขับขี่ความเร็วสูง บนเส้นทาง Offroad แล้ว ก็ยังช่วยในการทรงตัวทำให้ควบคุมรถได้ดีอีกต่างหาก สุดท้ายที่ได้ลองนั่นก็คือโหมดทราย สถานการณ์ที่เป็นแอ่งทรายร่วนซุย ระบบจะปรับอัตราการส่งกำลัง อัตราทดเกียร์ และการทรงตัว เพื่อรักษาสมดุลการเคลื่อนที่ของรถได้มากขึ้น หลายๆระบบในการทดลองในครั้งนี้ทำให้รู้ว่าเจ้าไดโนเสาร์บ้าพลังที่ดุดันไม่เกรงใจใครกับ Ford Ranger Raptor ทั้งสองรุ่น ถือเป็นพาหนะที่เหมาะกับเส้นทางลุยมากๆ ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ ระบบช่วยเหลือและโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย จะนำพาให้ไปได้และกลับถึง เพียงแค่ควบคุมพวงมาลัย และเหยียบคันเร่งให้เหมาะสม ที่เหลือก็ให้ระบบต่างๆใน Terrain Management คอยจัดการครับ กิจกรรม Ranger Raptor Unbeatable Experience ภารกิจลุยของไดโนเสาร์พันแกร่ง ที่ยังคงดุดันไม่เกรงใจใคร เล่นเอาอะดรีนาลีนฉีดไปทั่วร่าง แถมสนุกและมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ครับ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับสำหรับกิจกรรม Ranger Raptor Unbeatable Experience ที่ Ford จัดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ